Good evening English time by Mazda ติช่าจะบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยน่าทานมากเลยค่ะ และเขาบอกว่าชาดอกไม้ที่นี่เนี่ยอร่อยมาก เราไปเข้าคิวซื้อกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคำว่าคิวนะคะ ในแบบอังกฤษหรือแบบ British นะคะ เราจะใช้คำว่า queue queue สะกด Q U E U E queue แต่ถ้าเกิดจะอยากเป็นแบบในสไตล์อเมริกันหน่อยนะคะ เราจะใช้คำว่า line line L I N E line ซึ่งแปลว่าต่อคิวหรือต่อแถวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ get in line หรือว่า wait in line แปลว่าต่อคิวหรือต่อแถวนั่นเองค่ะ I'm waiting in line to buy some flower tea. ฉันกำลังต่อแถวอยู่เพื่อซื้อชาดอกไม้ แต่ถ้าเกิดเราต่อคิวอยู่เนี่ย เราไม่รู้ใครมาจากไหนมาแซงคิวเรา เราต้องพูดว่า Excuse me, you can't cut the line. Please get in line. ขอโทษนะคะ คุณแซงคิวไม่ได้นะ กรุณาไปต่อแถวด้วยสำหรับคำว่าแซงคิวเราสามารถใช้คำว่า cut in line cut in line หรือว่า cut the line cut the line หรือว่า jump in line jump in line ก็ได้นะคะ ส่วนศัพท์ที่ใช้เรียกหัวแถวหรือว่าท้ายแถวคือ front ใช่ไหมคะ แปลว่าข้างหน้า the front of the line the front of the line แปลว่าหัวแถวค่ะ ส่วน back ข้างหลัง the back of the line the back of the line แปลว่าท้ายแถวค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเห็นคนยืนต่อแถวอยู่ แต่เราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ นี่มันหัวแถวหรือท้ายแถว เราก็สามารถถามเขาได้ว่า อันนี้หัวแถวหรือท้ายแถว ใช้ประโยคอย่างนี้ค่ะ This is the front line, isn't it? ตรงนี้คือหัวแถวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นท้ายแถวล่ะ This is the back line, isn't it? ประโยคต่อไปค่ะ Where is the front line? หัวแถวอยู่ตรงไหนอะแต่ถ้าเกิดเป็นท้ายแถวค่ะ Where is the back line? อ่ะแล้วประโยคต่อไปค่ะ Where can I get in line? ฉันต่อแถวตรงไหนอะและถ้าเกิดมีคนมาถามว่าต่อแถวตรงไหน เราก็ตอบไปว่า The back of the line is there. แปลว่าท้ายแถวอยู่ตรงนั้นน่ะ เชิญไปต่อแถวตรงนั้นได้เลยค่ะ คำศัพท์วันนี้ queue queue line queue get in line ต่อคิว ต่อแถว wait in line ต่อแถว cut the line แซงคิว the front line หัวแถว the back line ท้ายแถว อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube English Time Channel ด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณ Mazda ที่ทำให้ยามเย็นของเรามีคุณค่า Good evening English time by Mazda.